โต๊ะสามครับรอบหนึ่งโต๊ะสาม
ครับกันนารอสักครู่ขณะนี้อยู่ในระดับขั้นตอนการเช็คนักกีฬา ขณะนี้ยังมีเวลาพอสมควรนะครับ ผมให้ อนุญาตให้ ผู้ปกครอง นะครับ ผู้ปกครองนะครับ ครับโอเคนะครับผู้ปกครองนะครับ อ่าผู้ปกครอง อาจารย์ผู้ติดตาม เอาสีขาวนะครับโต๊ะที่หนึ่ง ภูวรา โอเคถูกต้องครับ แสงมณี โต๊ะสอง อัศวสัน ฮะ อ๋อ อัศวสันนะครับสีขาว นะครับ ชินภัทร เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับนี้นะครับการแข่งขันกีฬาหมากรุกไทย ฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีของอัสสัมชัญนะครับศรีราชา บัดนี้นะครับก็ใกล้เวลาจะทำการแข่งขันแล้ว ครับใกล้เวลาจะทำการแข่งขันแล้วนะครับ นักกีฬาทุกท่านนะครับ ที่ พบสนามแข่งขันแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับรอบนะครับรอบนะครับอย่าลืม รอบนะครับอย่าลืม ขณะนี้ได้รับสัญญาณจากกรรมการสนามแล้วนะครับว่า
มีปัญหาสงสัยอะไรเรียกกรรมการยกมือนะ
พร้อม ทุกท่านครับ
กีฬากลางเนี่ยเรียกกรรมการ
เนื่องจากเป็นกีฬาหมากรุกไทย ขอให้นักกีฬาทุกท่าน ครับสวัสดีกันไว้ครับ นะครับอาจารย์กำลังถามครับ มือทำ สีแดง นาฬิกา ครับตอนนี้ก็สีขาวเดินนะครับก็ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพบัดนี้การแข่งขันนะครับหมากรุกไทย นะครับ อัสสัมชัญศรีราชา ได้ลงมือทำการแข่งขันในรอบครับ ขอบคุณครับ
เราเดินได้แล้วนี่ลูกเขาประกาศแข่งแล้วเนี่ย กดตรงกลาง เออเขาแข่งขันแล้วลูก เราเราเรากดนาฬิกาเรากดนาฬิกาตรงกลางอ่ะ อ่า พยายามใช้มือข้างที่เดินกดนะลูกนะมือเดินมือไหนกดมือนั้น อ่าเดินไหนกดมือนั้น
Test Hello test. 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 Test.
ครับ ขออนุญาตใช้เสียงครับ ครับ การแข่งขัน ครับตอนนี้นะครับเมื่อการแข่งขันเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ให้นักกีฬาทั้งสองท่านเลยนะครับ นะครับ ให้นักกีฬาทั้งสองท่านเลยนะครับถือใบนะครับ ไปส่งที่ตะกร้า นะครับประเดี๋ยว ครับ จะมีเจ้าหน้าที่ถามท่านว่าใครชนะใครแพ้ครับ นะครับเดี๋ยวเขากำลัง ชี้แจงกันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับไปทั้งสองท่านเลย เพราะว่า เคยมี อยู่ว่าพอออกไปแล้วคนนู้นก็ชนะคนนี้ก็ชนะ เลยไม่ทราบว่าใครชนะกันแน่
ผมฟังเขาพูดผมหยุดฟังเกมเขาพูดผมว่าเออพูดผมไม่ฟัง สองรอบ เป็นเหมือนกับ
นักกีฬาโปรดทราบ นะครับอย่าไปไกลนะครับเพราะว่า อีกสักครู่ หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันรอบที่หนึ่งแล้วจะทำการแข่งขันรอบที่สองครับในภาคเช้าวันนี้
อันนี้เป็นชื่ออะไรเลยเนี่ย รุ่น โต๊ะอะไรเนี่ย โต๊ะสามเขียนเลยโต๊ะสามเนี่ยเขียนไปโต๊ะสามเนี่ย โต๊ะสามรอบที่หนึ่ง รุ่นโอเพ่น ให้ไม่เกินสิบแปดปี เออไม่เกินสิบแปดปี เออ ผลใครชนะผลเป็นไง สีอะไร สีแดงชนะเหรอ สีแดงสีแดงลงนี้ชนะ กิจกิจกิจอะไรชนะนะอันนี้อะไรแพ้อันนี้เขียนว่าแพ้ เราเซ็นชื่อเซ็นชื่อทั้งสองคนเลย เราเซ็นชื่อของเราช่องเรา เออเซ็นชื่อเซ็นข้างๆถอดชื่ออย่างเดียวก็ได้นามสกุล ไอ้นี่เซ็นชื่ออ่ะ ไม่รู้ว่าเออ แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของเรา ตั้งตัวให้เหมือนเดิม คนชนะนะผมไปส่งนะ สภาพนะผมไปส่งตั้งตัวให้เรียบร้อยแล้วทำผลไปส่งที่เนี่ยน้องผู้หญิงสองคนเนี่ยในกระป้า ไม่ต้องไปคนเดียวคนชนะนำผลไปส่ง เดี๋ยวรอรอบใหม่ลูกนะไปพักไปพักก่อน นะรอรอบใหม่
นะ ได้เดี๋ยวรอไปวิ่งออกก่อนแล้วรอรอตรงนี้จบก่อนที่จะแข่งรอบใหม่ เออไปพักผ่อนก่อนตอนเนี้ย ไปพักผ่อนก่อน ฮะ ไม่เก่งอยู่ รอบแรก นะ แข่งกันเดียวนะ